เชิญผมยังไง
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ศักดิ์เลยค่ะผู้อำนวยการหลักสูตรศิลปศาสตร์นะคะ
ขอเชิญแล้วนะว่า กลัวไม่เชิญนะ
ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขา
ครับก็ ครับ
วิชาผู้ประกอบการสังคมของสถาบันอาสมศิลป์ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็นมัสการพระคุณเจ้าครับ ท่านผู้มีเกียรตินะฮะแล้วก็มีนักศึกษาของเราจากทั่วประเทศนะ ตั้งแต่เชียงใหม่เนี่ยลงไปจนถึง พังงานะฮะวันนี้ก็มาร่วมงานด้วยนี่นะฮะ แล้วก็ผมขออนุญาตพูดตามสไลด์นะฮะจะได้กระชับขึ้นนะฮะ นะครับก็เป็นหลักสูตรที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะฮะนะครับ ต้องขอบคุณอาสมศิลป์นะฮะที่ เป็นมหาลัยเดียวนะครับที่ ยินดีที่จะรับเรื่องราวที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยเข้ามาสู่สถาบัน ผมไปคุยกับมหาลัยประมาณสิบแห่งครับ ไปบอกมหาลัยว่าอยากจะได้หลักสูตรเนี่ยที่ ที่เน้นที่การทำงานทางสังคมแล้วก็อยากให้เรียนฟรีนี่นะไม่มีมหาลัยไหนก็เอาฮะ นะครับก็อาสมศิลป์เป็นมหาลัยเดียวที่ใจกว้าง แล้วก็ยินดีที่จะมาร่วมงานตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะ ผู้ประกอบการสังคมเนี่ย เราก็เน้นสองตัวนะ สร้างอาชีพนะพึ่งพาตนเองแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงครับ นิยามนี้แม้แต่ต่างประเทศก็ไม่ใช้นะฮะนะครับผู้ประกอบการสังคมสร้างอาชีพ พึ่งตนเองแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลง นะนี่คือบัณฑิตที่เป็นคุณลักษณะของเรา นะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วนะฮะเป็นมหาลัยเดียวในประเทศไทยที่ใช้ที่เปิดปริญญาตรีสาขาผู้ประกอบการสังคมนะฮะ อย่าว่าจะเป็นปริญญาตรีนะปริญญาโทปริญญาเอกก็ไม่มีมหาลัยไหนที่ใช้คำนี้นะใช้คำว่าผู้ประกอบการสังคมหรือการประกอบการสังคมเนี่ยไม่มีนะฮะ ผมใช้คำว่าเป็นบัณฑิตที่มีสายพันธุ์ผสมนะฮะ ระหว่างบริหารธุรกิจกับการพัฒนาสังคม ทำไมถึงเป็นสายพันธุ์ผสมสายพันธุ์นี้เพราะว่าบริหารธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นชัดว่ามันทำลายตลอดเวลาเนี่ยนะ พัฒนาสังคมเราก็เห็นชัดเจนว่ามัวแต่เดินสายประชุมนะไม่ทำมาหากิน นะเราก็เลยใช้สายพันธุ์ผสมว่ามันต้องพึ่งตัวเองได้แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ สร้างการเปลี่ยนแปลงแต่พึ่งตัวเองไม่ได้มีประโยชน์นะพึ่งตัวเองได้แต่ไม่ช่วยเหลือสังคมก็มีประโยชน์นะจึงเป็นที่มาของการว่าประกอบการสังคม นะอันนี้ก็เป็นหลักสูตรกระทรวงอนุญาตนะ เป็นกคศกคเนี่ย ได้อนุมัตินะฮะ ปรัชญาของเราเนี่ยนะครับสร้างอาชีพสร้างการพึ่งตนเองและสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะนี่คือหลักสูตรอันนี้นะฮะที่ไม่มีมหาลัยไหนใช้นะฮะนะครับสร้างอาชีพสร้างการพึ่งพาตนเองและก็สร้างการเปลี่ยนแปลง นะฮะ ก็ผมก็ได้คำกับหมอเขียวนี่นะครับต้องขอบคุณคุณหมอเขียวมากนะฮะคุณหมอเขียวใช้คำว่าศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา นะฮะหลักสูตรนี้ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาศีลเด่นนี่ก็คือคำว่าทำอย่างไรผู้เรียนเนี่ยจึงขัดเกลาตัวเอง นะฮะศีลเด่นคือการขัดเกลาตัวเอง นะฮะเป็นงานก็คือว่ามีความสามารถในการประกอบการงานนะฮะจะประกอบการทางสังคมแล้วก็ชาญวิชาคือความรอบรู้ ในองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณอเนกนาคบุตรก็มาเติมอีกคำหนึ่งบอกว่าอาสาเป็นนิจนะ เรียนแล้วมันต้องอาสานะฮะหลักสูตรผู้ประกอบการสังคมเนี่ย ไม่ใช่ให้เรียนฟรีนะครับไม่ใช่ให้เรียนฟรีให้ทุกคนรับทุนเรียนฟรี เรียนจบแล้วเนี่ยต้องเป็นอาสา ต้องเป็นจิตอาสาทำงานด้านอาสาถ้าไม่ทำงานด้านอาสากรุณาอย่ามาเรียนนะ นะครับเพราะเราไม่ได้เก็บค่าเราเรียนนะ
ขอโทษนะครับ
ครับผม
อีกทีหนึ่ง นะฮะ เกษตรศาสตร์สร้างตึกเจ็ดชั้น
ครับ
แล้วก็ เอาชื่อผมไว้ข้างบน
ครับ
นะครับเพราะว่าตึกนี้เป็นตึกอาสา
ครับ
ผมถามว่าอาสาอะไร
อ่าฮะ
ตอบผมได้ไหม นะฮะ เขามองแต่เพียงว่าอาสาสมัครออกไปทำโน่นทำนี่ แต่เขาไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนรู้มันต้องออกมาจากข้างในมันเป็นวิญญาณของเราเอง
ครับ
นะที่สมัครจะเรียนเพราะว่าเราสนใจเพราะธรรมชาติก็ให้เรามาอย่างเงี้ยเงื่อนไขตรงเนี้ย
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักเอามาต่อนะเราไปเอาที่อื่นมาต่อ ถามจริงๆเถอะว่าครูกับลูกศิษย์เนี่ย ใครสอนใคร
ครับ
ผมตอบว่า ลูกศิษย์สอนครูครับ
ครับ
ผมเป็นครูที่เอาลูกศิษย์สอน
ครับ
นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เอา ลูกศิษย์ไม่เอาตัวเองไปสอน เขาหรอก
ครับ
เขาเกิดมาเขามีของจริงอยู่อย่างนั้นเขามีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพเขาข้างในเขาเราเคารพเขาข้างนอกเขาจึงจะเคารพเรา
ครับ
นี่แหละผมถึงถามแล้วถามในโทรทัศน์เลยบอกว่าไอ้อะไร เด็กเนี่ยเป็นอดีตหรืออนาคต
ครับ
หลายคนตอบตรงกันหมดเลยเป็นอนาคต
ครับ
ผมบอกไม่ใช่ เด็กเป็นอดีตอดีตของใครอดีตของผู้ใหญ่ที่ ผู้ใหญ่อยู่กับเด็กที่ต้องทบทวนตัวเองได้
ครับ
นี่แหละ
ก็ผมก็พูดถึงความพิเศษสุดของหลักสูตรนะฮะเป็นหลักสูตรเดียวที่ ให้ทุนผู้เรียนนะฮะแบบยกเว้นค่าเรียนทั้งหมดตลอดปีการศึกษาประมาณ สามแสน บาทนี่นะฮะนะครับและเป็นหลักสูตรเดียวทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ยกเว้นเฉพาะหลักสูตรนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราต้องการสร้างอาสาสมัครที่ทำงานให้กับสังคม นะครับจึงได้รับการยกเว้นนะฮะใน ทุกหลักสูตรก็ยังเก็บตังค์อยู่นะฮะ ก็เป็นหลักสูตรที่เราเชื่อว่าเราพัฒนาอุปนิสัยแห่งความสำเร็จ นะพัฒนาความเป็นศีลการขัดเกลาตัวเองนะผมใช้คำว่าฝึกปฏิบัติตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่อยากจะเป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆกรุณาอย่ามาเรียนนะ นะดีขึ้นไปแล้วจะทำตัวไม่ถูกนะ นะก็เป็นหลักสูตรที่ทุกคนต้องฝึกปฏิบัติครับ นักศึกษาทุกคนคุณต้องลงมือฝึกงานหรือปฏิบัติงานหรือฝึกความเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงเรียนจบ นะครับ การฝึกตัวเองเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงเรียนจบเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มานั่งจำนะฮะมานั่งจำแล้วมาทำข้อสอบเราต้องการให้ฝึกงานทำงานจริงๆนะฮะได้ผลจริงๆนะฮะ การเรียนแต่ละรายวิชาเนี่ยเราเน้นที่การลงพื้นที่ปฏิบัติการจริง ไม่ต้องการให้ไปท่องจำไม่ต้องการให้อ่านตำราอ่านตำราบ้างนะฮะแต่การลงศึกษาจากกรณีศึกษาจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเน้นมากที่สุดนะ นะครับ เราเมื่อกี้หลายหลายท่านก็พูดนะครับที่ผมเปิดเรียนที่เราเปิดเรียนทางเหนือสุดจนถึงใต้สุดได้เพราะอะไรเพราะเราให้คนเนี่ยเข้าถึง โดยการเป็นการศึกษาภาคสมทบ ยังไม่ได้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราเรียกเป็นการศึกษาสมทบ ก็เสมือนเอาหลักสูตรเราเนี่ยไปใช้ในการอบรม นะฮะแต่แทนที่เรียกว่าใช้ในการอบรมเราก็เรียกชื่อเป็นเป็นการศึกษาสมทบแทนนะซึ่งก็ทำให้มีบางท่านเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมหลักสูตรผู้ประกอบการทุกคนเปิดเรียนทั้งประเทศ เขาเอาหลักสูตรไปใช้อบรมไปใช้เรียนไม่ได้ใช้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย นะเพราะการขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะไปเรียนต่างประเทศเออไปเรียนต่างพื้นที่ ไปเรียนต่างจังหวัดไกลออกไปเนี่ยถือว่าผิดกฎหมาย เราไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาโดยตรงแต่เราขึ้นเป็นทะเบียนเป็นนักศึกษาสมทบแล้วก็จะได้รับการถ้าคุณภาพดีเพียงพอเราก็จะโอนเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเราจึงสามารถเปิดหลักสูตรนี้เนี่ยให้เกิดการเข้าถึงทั่วประเทศนะครับ เมื่อเช้าท่านอาจารย์วิชัยก็พูดนะเราเปิดโอกาสให้เด็กที่เรียนระดับประถมระดับมัธยมนะฮะเข้ามาเรียนในหลักสูตรในรูปแบบปรีดีกรีนะครับก็คือเรียน ใน ในระดับมัธยมศึกษาควบคู่กับปริญญาตรีไปด้วยพร้อมๆกันไปนะครับอันนี้ไม่ต้องอึดใจครับลูกชายกับลูกสาวผมเนี่ยพอขึ้นม สี่ เนี่ยก็สมัครเรียนที่รามคำแหงนะ นะครับไอ้นั้นเข้าเรียนเพื่อที่จะแสวงหารายได้นะครับแต่ของเราเนี่ยเรียนเพื่อเป็นคนดีนะฮะวันถ้าคนที่มาเรียนกับเราเด็กเด็กนักเรียนที่มาเรียนกับเราเนี่ยต้องการฝึกปฏิบัติความเป็นคนดีต้องการเป็นผู้ประกอบการคุณก็สามารถมาลงทะเบียนได้แต่เรายังไม่ยังไม่เก็บคะแนนนะ นะครับเพราะว่าเราถือว่า ประถมมัธยมเนี่ยก็อยู่ในคันลองเราไปก่อน นะฮะไม่เก็บคะแนนไม่อะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าให้ถือว่าอยู่ในคันลองนี้ เมื่อขึ้นมัธยมปลายเราก็เริ่มมีการเก็บคะแนนนะฮะแล้วถ้าหากว่าสมบูรณ์แบบนะฮะดีอย่างเพียงพอเนี่ยก็จบม หก แค่ปีหรือสองปีก็สามารถที่จะอาจอาจจะได้รับปริญญาได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ขึ้นอยู่คุณภาพของผู้เรียนเหมือนกัน นะพูดแบบท่านอาจารย์มีชัยพูดก็คือว่าถ้าคุณภาพสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ปริญญาหมดนะ เรามีกองทุนสำหรับการฝึกปฏิบัตินะนักศึกษาของเราเนี่ยที่ทำโครงงานประกอบการต่างๆนะครับเราก็มีกองทุนให้ซึ่งท่านอาจารย์มีชัยวิรวิทยะก็เอากองทุนมาตั้งไว้สำหรับเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ในฝึกปฏิบัตินะฮะไปสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างการเปลี่ยนแปลงนะ เราจะสังเกตว่าทุกภาคเรียนนี้นะฮะทุกภาคเรียนเนี่ยการพัฒนาตัวเองการขัดเกลาตัวเองหรือการปฏิบัติในศีลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ จะต้องเรียนทุกเทอม นะเป็นกลุ่มวิชาที่ต้องเรียนทุกเทอมเราไม่ใช่ส่งเสริมให้เป็นคนดีเฉพาะวิชาเดียวแล้วที่เหลือเลวอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะนะครับให้มันดีเสมอต้นเสมอปลาย ฝึกปฏิบัติการประกอบการสังคมเราถือว่าเขาต้องฝึกงานตั้งแต่เทอมแรกถึงเทอมสุดท้าย ไม่ใช่ฝึกงานเทอมเดียวต้องใกล้ๆจะจบนะนะครับ แล้วส่วนท้ายก็รายวิชาต่างๆหรือกลุ่มวิชาต่างๆก็ปรับเปลี่ยนไปเทอมแรกรู้จักท้องถิ่น รู้จักชุมชนเทอมที่สองรู้จักคนดี เทอมที่สามให้รู้จักการบริหารองค์กร เทอมที่สี่ให้รู้จักการสร้างการเปลี่ยนแปลง เทอมที่ห้ารู้จักโลกโลกาภิวัตน์เทอมที่หกให้รู้จักการจัดกระบวนการเรียนรู้เทอมที่เจ็ดก็เป็นการสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลง นะครับภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ต่างๆนะฮะแล้วเทอมที่แปดเทอมสุดท้ายก็อาจจะเพิ่มเติมเสริมในสิ่งที่ขาดตกบกพร่องและนี่คือการจัดกระบวนการเรียนนะฮะ นี่ครับ เป็นหลักสูตรเดียวนะครับที่ จบม หกนะครับถ้าไม่จบม หกนี่ต้องเทียบโอนนะนะครับต้องทำเรื่องเทียบวุฒินะฮะ นะแต่ต้องมีประสบการณ์การทำงานทางสังคมนะแล้วก็ทางสถาบันก็จะออกใบรับรองนะ นักศึกษาจะออมเงินร้อยบาทนะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็จริงนะฮะแต่ต้องมีการออมนักศึกษาทุกคนต้องออมนะเดือนละร้อยเดือนละร้อยนะฮะออมไว้เป็นค่าครุยนะฮะตอนรับปริญญา นะถ้าเรียนจบนะฮะ แล้วก็ ไม่ออกครับไม่มีค่าจ่ายก็จริงแต่ก็ต้องมีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นะฮะ ครับผม สุดท้ายก็เป็น อันนี้ก็เป็น จุดจุดต่างๆหรือเรียกว่าศูนย์การเรียนต่างๆที่การศึกษาภาคสมทบก็คือเอาหลักสูตรของเราเนี่ยไปใช้ในการฝึกอบรม นะฮะผู้นำชุมชนอาสาสมัครนักธุรกิจเนี่ยทั่วประเทศก็ประมาณแปดสิบห้าแห่งแปดสิบห้าจุดนะตั้งแต่ประมาณสามสิบห้าจังหวัดนะฮะตั้งแต่นราธิวาสไปจนถึงน่าน แม่ฮ่องสอนเชียงรายแล้วก็เอาหลักสูตรเราไปใช้นะครับก็มีการเผยแพร่อย่างกว้างขวางนะฮะอันนี้ก็แต่ทั้งหมดก็ทำงานโดยอาสาสมัครนะครับ คนทำงานนี้นะฮะครูเด็กที่มาคนที่มาเรียนเนี่ยก็เรียนฟรี คนที่สอนนี่ก็สอนฟรีฮะนะครับเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยที่เรียนฟรีสอนฟรีนะอันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เราใช้ก็ขออนุญาตนะเล่าให้ฟังแค่นี้ฮะขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตทบทวนอีกนิดนะครับ ผมเขียนเอาไว้แล้วเรื่องนี้ นะฮะ ผมเนี่ยจำได้หมดเลยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับเราตัด การศึกษา ห้องเจ็ดห้องแปดออก แล้วก็ไปไว้กับโรงเรียนเตรียม ตอนนั้นมีตั้งนั้นเตรียมเกษตรเตรียมธรรมศาสตร์เตรียมจุฬาเตรียมอะไรเวลานี้เหลือซากอยู่หนึ่งโรงเรียนเตรียม นี่นะครับเพราะว่าไป ลงไปแล้วก็ไปดูว่ามันก็ของเก่าทั้งนั้นแหละ แล้วไปตัดออกทำไมนะร็อกเฟลเลอร์เนี่ยเขาว่าร็อกเฟลเลอร์เขาว่านะเขาบอกของเก่ามันดีอยู่แล้วเขาเองเนี่ยเขาพลาดไปแล้วเขายัง ถอยกลับยาก เมืองไทยเนี่ยมีของดีอยู่แล้วแล้วไป เอาออกทำไมเนี่ยผมเองเนี่ยผมเป็นอธิการตอนนั้นผมก็ไม่ได้อยากเข้าไปเป็นแต่เมื่อผมเป็นแล้วผมต้องทำ ตามความคิดผมนะผมนำเด็กออกไปดูชนบทไปไหนต่อไหนไปหมดนะครับเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมวันหนึ่งผมพูดบอกว่า ผมผมช่วงที่ผมบริหารงานอยู่เนี่ยเกษตรไม่มีรั้วเขาถามว่าไงรู้ไหมอ๋อตอนนั้นทำรั้วไม่เป็นใช่ไหมดูสิ นี่
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ ผม
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เรียนมาเยอะ นะเรียนมาจากสังคมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ค่ะในลำดับสุดท้ายนะคะก็เวลาก็ใกล้เลยเวลามาพอสมควรในลำดับสุดท้ายเนี่ยก็จะขอให้ ทุกท่านนะคะกราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็วิทยากรทุกท่าน